สวัสดีครับ กลับมาพบกับพี่กิตที่ช่องC2Kunครับ คลิปนี้พี่กิตก็มีรถเหล็กมารีวิวให้ชมกันอีกแล้ว โอ้โห นี่ครับ เป็นคันสีแดง Mercedes-Benz AMG SL 63 งานของมาเจเลตัวนี้เป็น premium car ครับทุกคน โอ้โห โคตรแจ่มเลย เป็นคันสีแดงดูทุกคน เป็นรถเปิดประทุนแล้วก็เปิดฝากระโปรงได้แม่โคตรแจ่มมีจำหน่ายอยู่เซเว่นครับทุกคนคันละ 159 บาทไปจัดกันได้นะจะจำหน่ายในประเทศไทยเราก็เป็นบริษัทซิมบ้าทอยประเทศไทยอยู่เซเว่นนะครับไปจัดกันได้เลยเดี๋ยวเรามาแกะดูข้างในกันครับทุกคนครับอ๋อมาแกะกันเลยครับทุกคนนี่รถมาในกล่องพลาสติกแบบนี้ครับทุกคนคันสีแดงโอ้โห สีแดงแจ่มมากทุกคนนะดูสิครับรถเปิดประทุนเปิดฝากระโปรงได้อีกรอบหนึ่งแม่ โดยรวมแล้วสวยเลยอะใต้ท้องรถครับมีรายละเอียดบอกนี่ครับทุกคน Mercedes AMG SL 63 Majorette อัตราส่วน1:60นะมาดูด้านหน้าครับทุกคนอู้นี่ โลโก้เบนซ์กระจังหน้าโคตรแจ่มเลยดูไฟหน้าพลาสติกครับทุกคนนี่นะครับโอ้โหกระจังหน้ารายละเอียดใช้ได้แล้วก็นี่ฝากระโปรงเปิดได้ทุกคนนี่ ปิดลงได้เปิดได้ฝากระโปรงเนี่ยยังแจ่มยังแจ่มนะนี่ด้านข้างเนี่ยนะโอ้โห นี่นะเนี่ยดูล้อนะครับนี่กระจกมองข้างแล้วก็เป็นรถเปิดประทุนพวงมาลัยซ้ายนะทุกคนนะนี่ครับสองที่นั่งนะพวงมาลัยซ้ายนะครับนี่ อ่ะด้านหลังก็จะเป็นไฟท้ายและเป็นท่อโลโก้ของทาง Mercedes เขานะนี่ครับแจ่มเลยนะสะสมเลยคันนี้ครับทุกคนนี่นะโอ้นานๆจะมีเบนซ์เปิดประทุนมาสักคันนะนอกจากเปิดประทุนแล้วยังนี่เปิดฝากระโปรงได้ด้วยโอ้โหไปจัดกันได้นะทุกคนนะ159 บาทอยู่ที่เซเว่นนะเอาเดี๋ยวลองวิ่งดูหน่อยนะคล่องแคล่วขนาดไหนนะ ก็วิ่งดีคล่องแคล่วนะ จับมารวมแก๊งกับคันเปิดประทุนนะโคตรแจ่มเลยทุกคน ใครชอบคันนี้ก็ไปหามาสะสมกันได้สำหรับ Mercedes-Benz นะคันละ159 บาทอยู่เซเว่นครับทุกคนครับ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้พี่กิตและช่องC2Kunด้วยครับคลิปนี้พี่กิตลาไปก่อนครับทุกคนครับสวัสดีครับ